สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยสามสิบเจ็ดกันแล้วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้ากับคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะพระบานๆนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายนะคะ วัดสวนเขานะ เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะสามร้อยบาทนะคะ สวยๆเลยนะ เหรียญหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนเขานะคะสามร้อยบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะ รายการที่สองนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะ เหรียญสวยๆเลยนะองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะ ด้านหลังจะเป็นพระพุทธชินราชนะคะสามร้อยบาทนะคะองค์นี้สวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามเนาะ รายการที่สามนี้เป็นเหรียญไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกันนะนี่นะคะ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรเหมือนกันนะคะองค์นี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะคุณลูกค้าสามร้อยบาทนะ สนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ สวยๆเลยนะ สามร้อยบาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นเหรียญชินราชนะคะ เหรียญชินราชวัดโพธารามนะคะสองสี่หกหนึ่งนะคะองค์เหรียญนี้หนูเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทนะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะ สามร้อยบาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่ห้านี้เป็น เหรียญไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกันนะคะนี่นะคะ จากหลวงพ่ออะไรนะคะคุณลูกค้ารู้ที่ชอบสนใจ ชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท นี่นะคะเหรียญสวยๆเลยนะ สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกนะ รายการที่หกอันนี้เป็นเหรียญหล่อนะคะโบราณนะคะอันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะ เหรียญอะไรก็ไม่รู้นะคะ คุณลูกค้าท่านใดรู้ชอบสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะอันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะสวยๆเลยนะมันมีสองด้านนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็น เหรียญหล่อวัดบางขุนศรีนะคะสามสี่เจ็ดห้านะคะ คุณจดไม่ผิดนะมันคงจะถูกแล้วนะเนี่ย <laughs> สามร้อยห้าสิบบาทนะคะเหรียญหล่อวัดบางขุนศรีสองสี่เจ็ดห้านะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้ สวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่แปดนะคะ เออ เอาแล้วแม่ค้าก็งงขึ้นเองงงเองนะคะคุณลูกค้า รายการที่แปดนี้เป็นพระหน้าปกเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะเป็นหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะคะ สวยๆเลยนะพระหน้าปกนะคะเนื้อเมฆสิทธิ์วัดหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะคะนี่นะคะหนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะนี่นะคะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้านะ รายการที่เก้านี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้สวยๆเลยนะ สนใจก็โทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบนะ รายการที่สิบนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่ออยู่วัดบางหัวเสือนะคะ หลวงพ่ออยู่ รูปหล่อหลวงพ่ออยู่วัดบางหัวเสือพร้อมเรียบนี้หนูเอา สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะ รายการที่สิบเอ็ดนี้เป็นพระสมเด็จลงกุนะคะองค์นี้หน่วยอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ องค์นี้นี่นะสวยๆเลยนะ พระสมเด็จลงกุนะคะสามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะ รายการที่สิบสองนี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะเนื้อผงจุ่มรักนะคะพระปิดตาเนื้อผงจุ่มรักหลวงปู่ยิ้มนะคะ องค์นี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ นี่นะคะสวยๆกันเลยนะ โทรมาปิดได้นะคะชอบก็โทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสามนะ รายการที่สิบสามนี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อครั่งนะคะวัดตะโนดหลวงนะคะ หลวงพ่อทวดเนื้อข้างวัดตะโนดหลวงนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะสวยๆเลยนะ เวลา อ่าหนูหนูนั่นเนาะไรนะคะ แสงสว่างมันจะจะอันนั้นหน่อยเนาะสีมันจะแบบ อันนั้นเนาะ <laughs> เพราะว่ามันต่อไฟนะคะคุณลูกค้าสามร้อยห้าสิบบาทเนาะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบ สิบสี่นะคะ สิบสี่นี้เป็นพระนางพาย พระนางพญาว่านจำปาสัก เอ้ยไม่ใช่นะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย เอ้ยหนูจดผิดหรือจดถูกเนี่ย เออ พระว่านางพระนางพญาว่านจำปาสักนะคะ กุพระธาตุพนมนะคะ นี่นะหนูอันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ พระนางพญาว่านจำปาสักนะคะกุพระธาตุพนมนะคะสามร้อยห้าสิบบาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบห้านะ รายการที่สิบห้านี้เป็นเครื่องรางพญาเขาคำนะคะทาชาติลงรักปิดทองนะครูบาวังนะคะของครูบาวังนะ อันนี้หนูเอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ พระเครื่องรางพญาเขาคำพาชายลงรักปิดทองคูบาวังนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ สิบหกนี้จะเป็นตะกรุดหลวงปู่เทียมวัดกษัตราธิราชนะคะ กษัตราธิราชเอ่ออันนี้จะยาวสี่นิ้วนะคะ คุณลูกค้า อ่า นี่นะคะสี่นิ้วนะคะ สีในกล้องกับตัวจริงมันจะคนละอย่างกันนะ สีกล้องนี่สว่างแท้เนอะคุณลูกค้า เพราะมันต่อไฟนะคะ ไฟมันหลายดวงเนาะ สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะ สามร้อยห้าสิบบาทสนใจโทรมาปิดได้นะคะตะกรุดหลวงปู่เทียมวัดกษัตราธิราชนะคะสวยๆเลยนะ ยาวสี่นิ้วนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดเนาะ สิบเจ็ดนี้เป็นตะกรุดนะคะตะกรุดมหาจักรพรรดินะคะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะคุณลูกค้านี่นะอันนี้ยาวเก้านิ้วนะคะคุณลูกค้า อันนี้มันหมุนบ่ได้บ่ได้นะคะคุณมันเปิดออกบ่ได้มันแน่นนะคะ เออ ดูบอกตึงไหนเนาะ ยาวเก้านิ้วอันนี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะตะกรุดจาก มหาจักรพรรดิเนาะหลวงปู่เอี่ยมนะคะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะคุณลูกค้าสวยๆเลยนะคะสวยมากเลยนะคะ ห้าร้อยบาทนะยาวเก้านิ้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนี้เป็นเครื่องรางเบี้ยแก้เบี้ยแก้นะคะวัดนายโรงนะคะอันนี้หนูเอาห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะเครื่องราง เบี้ยแก้วัดนายโรงนะคะห้าร้อยบาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะคะ พระบ้านๆเลยนะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้านะ รายการที่สิบเก้านี้เป็นพระอุปคุตเนื้อสำริดนะคะ นี่นะ สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ สวยจริงๆเลยนะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท นี่นะคะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะเป็นรายการที่ยี่สิบเป็นรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ยี่สิบนี้เป็นพระบูชานะคะ ไม่ดูที่เหมือนกันอะคุณลูกค้าแต่สวยนะคะเนี่ย อันนี้จะกว้าง สี่จุดแปด นิ้วนะคะ สูง หก นิ้วนะ นี่นะคะ องค์นี้หนูเอาสี่ร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ สี่ร้อยบาทนะคะ คุณลูกค้าสี่ร้อยบาทนะ สนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ชอบโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะสี่ร้อยบาทนะคะ สวยจริงๆเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่สามร้อยสามสิบเจ็ดนี้นะน้องแนทตี้พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า นะคะ ก็หนูมีแต่ผ้าสวยๆเลยนะผ้าบ้านๆเลยนะคะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ